สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องที่รับชมคลิปนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ อย่างที่เห็นในภาพนะครับ ผมจะนำเสนอการปลูกโหระพานะครับผม ปลูกระหว่าง ต้น กระเพรานี่ฮะต้นกระเพราที่ผมปลูกเมื่อวันก่อน นะครับ ระหว่างต้นกระเพรานี้กับโหระพา นะครับ ปลูกลงดินนะครับผมอันนี้ผมปลูกในกระถาง2ต้นซึ่งผมจะแยกตรงนี้มาลงดินอีกต้นหนึ่ง นะครับมาลงดินอีกต้นหนึ่งให้เหลือแค่ต้นเดียวนะครับ ซึ่งปลูก ในกระถางรู้สึกว่ามันแตกกอไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพื้นที่ปลูกมันอาจจะ อยู่แค่ในกระถางแค่นี้มันจะน้อยนะครับผม ทีนี้ผมคิดว่าจะลงมาปลูกในดินเลยให้มันแตกกอใหญ่ๆนะครับ ต้นระวังกอผมคิดว่าน่าจะอยู่50เซน นะครับระหว่างต้นกะเพรากับโหระพา ก็อยู่ประมาณ50เซนนะครับ ก็จะปลูกลงตรงนี้เลยนะครับ โดยผมจะไม่ต้องขุดนะครับ ผมจะลงอย่างนี้เลยนะครับผมเสร็จแล้วก็หาดินมากบ นะครับหาดินมากบตรงนี้ ก็ให้สูงเท่ากับตัวนี้นะครับ ซึ่ง ข้างล่างก็จะเป็น ใบไม้ต่างๆนะฮะที่ผมเอามาไว้ นะเป็นพวกใบไม้กิ่งไม้เล็กๆแล้วก็ใบไม้ต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมจะปลูกทับกับ ใบไม้พวกเศษต่างๆเลยนะครับผม เพื่อให้มันย่อยสลายไปด้วยครับเวลารดน้ำมันจะย่อยสลายข้างล่าง แล้วก็ มันก็ได้เป็นปุ๋ย ของเราต่อไปนะครับ ซึ่งใบไม้ผมใส่เยอะมากนะครับ นี่ ที่ทำแปลงผักเล็กๆตัวนี้นะครับแปลงผักตัวเล็กๆแปลงน้อยๆของผมนะครับ ผมจะใส่ใบไม้เต็มเลยนะครับผมใบไม้เยอะมากนะฮะข้างในใบไม้เศษกิ่งไม้เศษวัสดุ ที่มากับพืชนะครับผมจะใส่เต็มไปเลย โอเคครับผมคิดว่าจะแยกต้นโหระพาจากกระถางใบนี้นะครับ สักหนึ่งต้นแล้วก็มาลงในนี้เลย แล้วก็ให้เลือกแค่ต้นเดียวในกระถางนะครับ ดูซิว่าต้นมันจะแตกต่างกันยังไงครับ ก็ว่าต้นสองต้นนี้ก็ปลูกใน วันเดียวกันนะครับ ก็ต้นก็อายุก็เท่ากันนะครับ แต่ว่าจะแยกมาเป็นปลูกในดิน ต้นหนึ่งแล้วก็ปลูกในกระถางต้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวมาดูกัน นะครับคอยติดตามกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการปลูกนะครับผมจะลงดินเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ไปเถา นำเอา กะเพรา ไม่ใช่ครับโหระพานะครับจากกระถางใบนี้เลย <coughs> นี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ดูรากก่อนนะครับ โอ้ ไส้เดือน โอ้โห นี่ฮะ รากมันประมาณนี้นะครับเพราะว่าอยู่ในกระถางนะครับ เดี๋ยวผมจะลงนี้รากมันจะขยายนะครับแล้วก็กิ่งก้านสาขามันจะขยาย ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ประมาณห่างกันประมาณ50 เซนนะครับ นี่ประมาณนี้เลย นะวางไว้ บนดิน ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็หาเศษวัสดุนะครับ หาดินนะครับมากบ นะครับ หาดินมากบเลยนะครับผม นะครับคดให้แน่นให้มันอยู่นะครับป้องกันมันล้มนะครับ โอเค นี่ มีแต่ปุ๋ยทั้งนั้นเลยนะครับผมพวกเศษใบไม้กิ่งไม้นะครับ นี่ เศษกิ่งไม้ใบไม้ทั้งนั้นเลย นะครับ เป็นธาตุอาหารของต้นไม้เรานะครับผม เสร็จแล้วผมจะเอาดินนะครับผสมกับ ปุ๋ยหมักต่างๆนี่ฮะ ดินผสมปุ๋ยหมักแล้วก็เศษหญ้าที่ผมหมักไว้นะฮะ หมักไว้ก็เกือบ ประมาณ เกือบ20 วันนะครับนี่ เศษหญ้าที่หมักไว้ผสมกับดินหน้าดินนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับผม เป็นอาหารหมดเลยนะครับผมนี่ เศษต่างๆนะฮะวัสดุต่างๆเป็นอาหารของ ผักเราหมดเลยนะครับผักเราจะได้กินอาหารที่เยอะนะครับ แล้วก็จะให้ผลตอบแทนที่สวยงาม แล้วก็เราก็ได้กิน อาหารของ ที่ปลอดภัยด้วยนะครับผม เนี่ย โอเค สวยงามนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็โหระพา นะครับ โอเค นะปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำให้แห้งนะครับ ก็โหระพาก็น่าปลูกนะครับ เป็นพืชที่ให้ประโยชน์และก็เป็นทั้งยังรักษา เป็นผักสวนครัวที่น่ากินนะครับ มันช่วย มีประโยชน์กับร่างกายหลายอย่างนะครับผม แล้วก็ ส่วนทำกับข้าวต่างๆก็มีหลายเมนูนะครับ หลากหลายมากนะครับ ไม่ว่าจะเอาไปแกงนะครับ หรือว่าเอาไปกินกับลาบ กับน้ำตก นะครับ อาหารอีสานต่างๆนะครับผม ก็มันมีกลิ่นนะครับ กลิ่นหอม มากนะครับ มันช่วยดับกลิ่นอย่างพวกเนื้อพวกกลิ่น หมูต่างๆนะครับทำให้อาหารอร่อยขึ้นนะครับ ประโยชน์ของโหระพาและก็ประโยชน์ในช่วยบำรุงร่างกายต่างๆนะครับ แล้วก็ผมปลูกแบบอินทรีย์ก็จะได้ กินผักที่ปลอดสารด้วยนะครับผมเนี่ยเป็นผักสวนครัว ก็ปลูกติดๆกับ กระเพรานะครับ ก็ประมาณ 50 เซนนะครับผม ทีไปไหมหรือว่าห่างไปไหมผมไม่แน่ใจนะครับ ลองปลูกดูนะครับ ว่ามันจะแตกมาประมาณไหน ผมคิดว่าถ้าแตกกอมาก็น่าจะเต็มนะครับ ส่วนช่องว่างตรงนี้นะครับ ทำไมจึงทำอย่างนี้ครับผม ตรงนี้ไม่ยากครับผม เราก็หาเศษวัตถุดิบ หรือว่าเศษพวก ใบไม้ต่างๆ ก็มาใส่ให้เต็มเลยนะฮะ ตรงนี้เป็นเศษวัสดุ เพื่อมันย่อยสลายเป็นอาหารของพืชต่อไปนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็ผมก็พยายามหาเศษใบไม้นะครับกำลังหาอยู่นะครับ ก็ มาใส่ให้เต็มนะครับ เศษวัสดุเศษใบไม้กิ่งไม้ต่างๆ ก็จะมาใส่ให้เต็มตรงนี้นะครับ นะฮะ แต่ก็เหตุผลที่ปลูกสลับกัน เพราะว่ามันมีแมลงบางชนิดชอบกินโหระพา แมลงบางชนิดชอบกินกระเพรานะครับ ปลูกปนกันให้มันกินของ ผักสวนครัวของเรามันผสมกันเลยนะครับ มันจะแมลงมันจะได้งงครับ เลือกกินไม่ได้นะครับผมน่าจะอย่างนั้นนะครับผม ก็เสร็จแล้วก็รดน้ำนะครับ รดน้ำให้ชุ่มนะครับ ให้ชุ่มฉ่ำไปเลยนะครับ เราปลูกใหม่ๆนะฮะ รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำ โหระพานะครับผม ก็เป็นพืชที่น่าปลูก ปลูกได้ทุกฤดูนะครับผมผักสวนครัวนะครับ ผักสวนครัวของเราปลูกได้ทุกฤดูครับ ไม่ว่าแต่ฤดูฝนฤดูแล้ง หรือว่าฤดูหนาวนะครับปลูกได้ทุกฤดูเลยนะครับ ขอให้มีรดน้ำมันก็เกิดขึ้นง่ายนะครับเป็นผักสวนของเราแล้วก็ นำไปประกอบอาหารได้หลายเมนูนะครับหลายชนิดเลยนะครับผม แล้วก็มีประโยชน์กับร่างกายแต่ที่สำคัญนะครับปลอดภัยด้วยนะครับผม นี่สำหรับแปลงผักน้อยๆของเรานะครับวันนี้ ก็ขอขอบพระคุณมากครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแก่ เพื่อนๆนะครับหรือว่าพี่น้องที่รับชมคลิปนี้นะครับ ไอเดียในการปลูกผักพื้นที่น้อยนะครับ2 เมตร คูณ 1 เมตรนะครับผมนี่แค่นี้เองนะครับพื้นที่ของผม ผมจะปลูกผักสวนครัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่ว่างตรงนี้ผมจะ หาเศษวัสดุใบไม้มาใส่เสร็จแล้วผมจะ ปลูกพืชกินหัวต่อไปนะฮะอย่างเป็นพวกกระชายพวก ที่มีหัวนะครับผมจะเสียบแซม ข้างๆต้นเนี่ยข้างๆอย่างนี้นะครับผมจะเสียบแซมไปเลยพืชที่กินหัว นะ ก็จะปลูกให้เต็มพื้นที่ไปเลยนะครับผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วครับผมก็ขอบพระคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ และก็ อย่าลืมให้กำลังใจด้วยนะครับกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม วันนี้ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ